เปิดศึกดวลฝีพายการแข่งขันเรือยาวช้างไทยประจำปี 2566 ในงาน Bangkok Riverside Fest เรียกได้ว่าจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับการแข่งขันเรือยาวช้างไทยค่ะกลับมาสร้างความคึกคักบนน่านน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะในงาน Bangkok Riverside Fest ค่ะโดยการแข่งขันเรือยาวช้างไทยค่ะเป็นการแข่งขันประเภทเรือยาว 20 ฝีพายค่ะโดยแบ่งเป็นทีมชาย 4 ทีม และทีมหญิง 4 ทีมค่ะโดยทีมชายผู้ชนะเลิศค่ะจะได้ครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะและทีมหญิงค่ะจะได้ถ้วยเกียรติยศจากนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นอกจากการแข่งขันเรือยาวแล้วค่ะ ภายในงานยังจัดให้มีการแข่งขันเรือพายประเภทต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น paddle board ยืนพายค่ะ เรือคายัก 4 คนค่ะ และภายในงาน Bangkok Riverside Fest ค่ะ ยังมีกิจกรรมไลฟ์สไตล์อีกมากมายค่ะ ให้ได้ร่วมสนุกกัน เราไปฟังพลเรือเอกชัยณรงค์เจริญรัตน์ค่ะ นายกสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย พูดถึงรายละเอียดของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้กันเลยค่ะ
ครับสำหรับรายการแข่งขันครั้งนี้เป็นรายการครั้งแรกที่สมาคมกีฬาเรือพายได้เปิดทำการแข่งขันนะครับร่วมกับภาคเอกชน ในปีนี้เป็นปีแรก เป็นครั้งแรกครับที่จัดในปีนี้ แล้วก็คิดว่าจะมีรายการอย่างนี้ต่อไปในอนาคต
เกษตร
เราร่วมจัดกับทางไมเนอร์กรุ๊ปมาเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 นะครับ เราหยุดไป 2 ปีเนื่องจากสภาพโควิดนะครับ มีการแข่งขันที่มีอยู่ก็คือการแข่งขันเรื่อง SUP board นะครับที่เป็นการแข่งขันทาง technical กับรายการแข่งขัน sprint มีการแข่งขันเรือชักเขยอร์ครับกับเรือ dragon boat ซึ่งเป็นเรือช้างนะครับ หัวเรือเป็นช้าง วัตถุประสงค์ในการจัดในครั้งนี้ก็คือจะนำรายได้ทั้งหมดไปสนับสนุนกับมูลนิธิช้างไทยนะครับ เพื่อสนับสนุนให้ช้างไทยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็ขอขอบคุณทาง Minor Group กับทีมงานนะครับ ที่ให้เกียรติกับสมาคมกีฬาเรือพายมาร่วมทำการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ และเงินรายได้ทั้งหมดก็เป็นการกุศลนะครับ ที่จะไปช่วยกับช้างไทยเราในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตต่อไปในอนาคตครับ การแข่งขันในแต่ละวัน นะครับในวันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันเรือ ชักเขยอร์นะครับที่เป็นไฮไลท์ ส่วนวันพรุ่งนี้กับวันอาทิตย์นะครับ จะเป็นการแข่งขันเรือ racing เกี่ยวกับของเรือช้างไทยนะครับ ในการแข่งขันจะมีทีมที่เข้ามาทำการแข่งขันเนี่ย ซึ่งเป็นทีมระดับชั้นแนวหน้าของ ประเทศไทยนะครับ เป็นทีมที่ได้รับ การคัดเลือกจากสมาคมกีฬาเรือพายแล้ว ในการแข่งขันในระดับชิงแชมป์ประเทศไทยที่สมาคมกีฬาเรือพายเราจัดอยู่ ทีมที่มาทั้งหมดนี้เป็นทีมที่อยู่ในระดับ 1 2 3 4 ของระดับประเทศไทยครับที่มาทำการแข่งขันอยู่ครับ ส่วนมากจะเป็นนักกีฬา ที่มีความพร้อมเก็บตัวในการทำการแข่งขันซีเกมกับเอเชียนเกมปลายปีนี้ ส่วนทีมอื่นนั้นก็ยังมีศักยภาพที่สามารถมา มาต่อกรกับทีมนี้ได้ก็คือทีมมกชครับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติแล้วก็ทีมมหาวิทยาลัยทางเกษตรครับ ซึ่งเป็นทีมที่มีนักกีฬาระดับทีมชาติอยู่ในทีม อยู่เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันครับ การจัดงานนะครับที่มีอยู่ของ ระดับของ Minor Group นะครับที่มีแล้วก็สามารถที่จะมาเดินทางมาชมได้ที่นี่นะครับ ซอย 57/1 นะครับ ถนนเจริญนครนะครับ ก็คิดว่า สามารถที่มาดูและมาชมและมาเชียร์การแข่งขันนะครับยังมีอีเวนต์ต่างๆ รายการแข่งขันต่างๆ ที่สามารถรับชม และ มาเชียร์ได้ ในงานก็จะมีอาหารนะครับ มีทั้งอาหารหลากหลายนะครับ แล้วก็มีการแข่งขัน หรือการฝึกหัดทำว่าวนะครับ เพื่อให้น้องๆกีฬา นักกีฬาหรือเยาวชนต่างๆนะได้เรียนรู้ถึงประวัติว่าวของไทยนะครับ ทั้งจุฬาปักเป้า รวมทั้งได้มาสนุกสนานและดูและชมและเชียร์ กับนักกีฬาที่ทำการแข่งขันในรายการต่างๆ ที่ทาง กลุ่ม Minor Group ได้จัดเพื่อพี่น้องชาวกรุงเทพ ให้รับชมและรับเชียร์ต่อไปครับผมสำหรับการแข่งขันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่วันที่3นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นการแข่งขันวันที่ 5 ระยะเวลาการแข่งขันนั้นเราจะเริ่มตั้งแต่เวลา 15:00 นะครับ จนถึง 20:00 20 นาฬิกา ซึ่งต่อจาก 20 นาฬิกาไปก็จะมี คอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่สามารถมารับชมและรับเชียร์ ต่างๆ มีคอนเสิร์ตที่มีคณะต่างๆ นักแสดงศิลปินต่างๆ ที่มาร่วมแสดงทั้ง 3 คืนนี้ครับ อยู่เป็นประจำ รวมทั้งได้มา รับประทานอาหารนะครับ ในงานซึ่งมีอาหารหลากหลาย ที่จะสามารถมาเดินซื้อรับทานกันได้ในงานครับผม